สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของศิลปินท่านหนึ่ง ที่เสียงของเขาเนี่ยเปรียบเสมือนเสียงสะท้อนชีวิตของผู้คนจำนวนมากในบ้านเราเลยนะคะ
ครับผม เจ้าของฉายาที่หลายคนคุ้นหู บ่าวเสียงสุดสะแนน
ใช่ค่ะ มนแคนแก่นคูนนั่นเอง คือเรามีข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตแล้วก็ผลงานของเขาที่ละเอียดมากอยู่ตรงหน้านะคะ แต่พอยิ่งอ่านก็ยิ่งเกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมา
ครับคำถามว่าอะไรครับ
ว่าจากเด็กชายคนหนึ่งที่ยโสธรเขาก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินที่มียอดวิวระดับพันล้านในยุคดิจิตอลแบบนี้ได้ยังไง อะไรคือสูตรสำเร็จที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเส้นทางของเขาคะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ เพราะว่าเรื่องราวของคุณมนแคนเนี่ย ถ้ามองให้ลึกๆนะครับ มันไม่ใช่แค่ประวัติของนักร้องคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ
อือหือ
แต่มันคือภาพสะท้อนของการต่อสู้ ความมุ่งมั่น แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย คือการได้กลับไปหารากเหง้าทางดนตรีที่แท้จริงของตัวเอง ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ
งั้นเรามาเริ่มกันจากจุดที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือตัวตนจริง ๆ ของเขา
ครับผม
เพราะชื่อมนแคนแก่นคูนที่เราคุ้นหูกันเนี่ย ไม่ใช่ชื่อจริง แล้วก็ไม่ใช่ชื่อแรกในวงการของเขาด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ตัวตนจริง ๆ ของเขาคือจ่าสิบเอกกิติคุณบุญค้ำจุน
เป็นฐานอาชีพควบคู่ไปกับการเป็นศิลปิน โอ้โห น่าทึ่งมากเลยนะคะ
การที่เขายังรับราชการทหารอยู่เนี่ย มันบอกอะไรเราได้อย่างหนึ่งเลยนะ คือความมั่นคงและความติดดินของเขา
อ๋อค่ะ
คือแม้จะโด่งดังแค่ไหน แต่ส่วนหนึ่งของชีวิตเขาก็ยังผูกอยู่กับงานที่มีเกียรติ มีระเบียบวินัย ซึ่งมันอาจจะช่วยสร้างสมดุลให้กับชีวิตในวงการบันเทิงได้ดีเลยครับ
เป็นมุมมองที่ดีมากเลยค่ะ ทีนี้พอย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของเขา เขาเกิดวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1973
ครับ
ที่บ้านม่วงกาซัง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ในครอบครัวชาวนาเลย แต่มีข้อมูลหนึ่งที่คิดว่ามันคือจิ๊กซอว์จริงที่สำคัญมากๆ
จุดไหนครับ
คือคุณพ่อของเขา คุณพ่อทองคำ เป็นหมอลำกลอนคู่ ซึ่งคำนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่นักร้องใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ จุดนี้คือหัวใจสำคัญเลย การเป็นหมอลำกลอนคู่นี่ไม่ใช่แค่การร้องเพลงนะครับ มันคือศาสตร์และศิลป์ชั้นสูงของอีสานเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันคือการประชันปฏิภาณไหวพริบกันด้วยกลอนสด สองคนต้องดุ้นกลอนโต้ตอบกัน เล่าเรื่องเป็นทำนองคือมันเป็นการฝึกฝนความคิดสร้างสรรค์แบบเข้มข้นมากๆ
โอ้โห
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันฝังลึกอยู่ใน DNA การร้องของคุณมนแคนแบบแยกไม่ออกเลย เราจะสังเกตได้เลยว่าวิธีการเอื้อนเสียง การทอดเสียงของเขา มันมีสำเนียงของลำที่ชัดเจนมาก
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมเสียงของเขามันถึงมีมิติ และบอกเล่าเรื่องราวได้ลึกซึ้งขนาดนั้น มันไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่คือสิ่งที่ซึมซับมาตั้งแต่เด็กเลย
ถูกต้องครับ มาจากสายเลือดเลย
แล้วจากพรสวรรค์ตรงนั้นมันก้าวเข้าสู่เส้นทางอาชีพได้ยังไงคะ ดูเหมือนว่าช่วงแรก ๆ นี่หนทางไม่ได้สวยงามเลย
ไม่สวยงามเลยครับ ต้องเรียกว่าล้มลุกคลุกคลานเลยดีกว่า ซึ่งมองอีกมุมหนึ่งนะ ผมว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากนี่แหละ คือเตาหลอมชั้นดีเลย
เตาหลามที่ทำให้เขาเป็นศิลปินที่เข้าใจคำว่า คนสู้ชีวิต
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ร้องไปตามเพลง แต่ร้องออกมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง
เขาเริ่มต้นจากการสนับสนุนของสสวิทูลวงไครแล้วก็ได้เซ็นสัญญาฉบับแรกกับค่ายเสียงสยามช่วงปี 1991ถึง93
ครับ ตอนนั้นยังไม่ได้ใช้ชื่อมนแคน
ยังเลยค่ะ ตอนนั้นใช้ชื่อในวงการว่า พรเพชรบุญค้ำจุน มีผลงานเด่นคืออัลบั้มเสียศูนย์เมื่อบุญพเวศ แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
ครับ เป็นเหมือนการชิมลางในวงการอาชีพ ได้เรียนรู้ แต่ยังหาจุดที่ลงตัวไม่เจอ
แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้ง เขาย้ายมาอยู่กับค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง RS Promotion แล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
โอ้โห เปลี่ยนอีกแล้วเหรอครับ
ค่ะ เป็นมานพวงเพชร คือเปลี่ยนทั้งชื่อ เปลี่ยนทั้งแนวเพลงให้ดูทันสมัยขึ้น ตามสไตล์ RS ยุคนั้น แต่ผลลัพธ์ก็ยังไม่เปรี้ยงปร้าง
แล้วช่วงนั้นเขาก็ต้องไปเป็นทหารด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ปี 1994 พอปลดประจำการก็สอบเป็นนายสิบต่อเลย คือการต้องเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนค่ายบ่อยๆ แบบนี้ หลายคนอาจจะถอดใจไปแล้วนะคะ
จริงครับ แต่นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาเลยก็ว่าได้ การตัดสินใจเดินออกจากค่ายใหญ่ แล้วกลับไปสู่รากของตัวเอง
มันนำพาเขาไปสู่การเซ็นสัญญากับแกรมมี่โกลด์
และได้พบกับครูสลาคุณวุฒิในปี 2005 การได้กลับมาร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ที่เข้าใจตัวตนของเขา และการได้ใช้ชื่อมนแคนแก่นคูนเป็นครั้งแรก
เหมือนการค้นพบตัวเองเจออีกครั้ง
ใช่เลยครับ เหมือนได้กลับบ้านที่ใช่จริง ๆ มันเป็นกรณีศึกษาที่หาได้ยากมากนะสำหรับศิลปินที่เปลี่ยนชื่อมาสองครั้ง ย้ายค่ายมาหลายที่ แล้วที่ยังกลับมาแจ้งเกิดได้อย่างสง่างามขนาดนี้
และการกลับบ้านครั้งนี้ มันก็นำมาซึ่งผลงานเพลงที่กลายเป็นลายเซ็นของเขาไปตลอดกาลเลยนะคะ เรามาลองไล่เรียงกันดูดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
เริ่มจากเพลงเปิดตัวกับแกรมมี่โกลด์ในปี 2005 ยังคอยที่ซอยเดิม ตอนนั้นกระแสเพลงลูกทุ่งเป็นแบบไหนคะทำไมเพลงที่มีกลิ่นอายแบบบ้านๆ ซื่อๆ ถึงโดนใจคนได้ทันที
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะช่วงกลางยุค 2000 เนี่ย เป็นช่วงที่เพลงลูกทุ่งเริ่มผสมกับดนตรีป๊อปมากขึ้น มีความทันสมัยขึ้น
อือหือ
แต่การมาถึงของคุณมนแคนกับเพลงนี้มันเหมือน เป็นการย้ำเตือนทุกคนว่า ความจริงใจและความเรียบง่ายแบบดั้งเดิม มันยังมีพลังมหาศาลอยู่เสมอ มันคือความแท้ที่ตลาดกำลังต้องการพอดีเลยครับ
เป็นการกลับมาที่ถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ ค่ะ จากนั้นก็มีเพลงที่กลายเป็นเพลงชาติของคนสู้ชีวิตอย่างสร้างฝันด้วยกันบ่
ครับเพลงนี้ก็ดังมาก
แต่เพลงที่สร้างปรากฏการณ์จริง ๆ คือปี 2016 กับคำว่าฮักกันมันเหี่ยถิ่มใส เพลงนี้ไม่ได้แค่ดังนะคะ แต่มันคือการประกาศศักดาของเขาในฐานะราชาเพลงลูกทุ่ง YouTube เลย
ใช่เลยครับ ยอดวิวระดับ100 ล้าน ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับวงการลูกทุ่งตอนนั้น ผมจำบรรยากาศได้เลยไม่ว่าจะไปไหนก็ได้ยินเพลงนี้จริง
กลายเป็นเพลงประกอบชีวิตของคนอกหักทั่วประเทศไปเลย
ๆ มันพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังของเพลงลูกทุ่งสามารถเข้าถึงคนในยุคดิจิตอลได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าเนื้อหาและอารมณ์มันใช่จริง
เขายังพิสูจน์ความร่วมสมัยอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่างปี 2020 ก็มีเพลงยังฮักไผอีกได้บ่ที่ร้องคู่กับมินตราอินทิรา
ๆ เพลงนี้ก็ดังถล่มทลายอีกเหมือนกัน เป็นการเชื่อมแฟนเพลงรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ได้ดีมาก
และล่าสุดกับเพลงที่ส่วนตัวชอบมากเป็นพิเศษ นางไอ่ของอ้ายในปี 2022 ที่หยิบเอาตำนานพื้นบ้านอีสานเรื่องผาแดงนางไอ่มาเล่าใหม่
ถูกต้องครับ ถ้าเราวิเคราะห์ธีมหลักในเพลงของมนแคนเนี่ย จะเห็นว่ามันวนเวียนอยู่กับเรื่องของคนไกลบ้าน การสู้ชีวิต ความรักที่ไม่สมหวัง แล้วก็การให้กำลังใจ
ค่ะ ซึ่งมันเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของผู้ฟังส่วนใหญ่
ใช่ครับ แล้วอีกข้อสังเกตหนึ่งคือ อัลบั้มชุดที่ 9 มนต์เพลงมนแคน ที่ออกมาปี 2023 มันคือการรวบรวมเพลงฮิตจากดิจิทัลอัลบั้ม นี่แสดงให้เห็นการปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่เน้นปล่อยเพลงเป็นซิงเกิลก่อน
จริงด้วยค่ะ บทเพลงของเขาบอกเล่าเรื่องราวชีวิต แต่ตัวตนของเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องอัด เขาก้าวออกมาสู่หน้าจอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องหมัดเด็ดเสียงทองซีซั่น3 ในปี 2015 ที่เขารับบทเป็นอ้ายแคน
การแสดงซิทคอม หรือการไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ ๆ อย่าง Big Mountain Music Festival ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีของคนรุ่นใหม่ สิ่งเหล่านี้มันมีความสำคัญมากกว่าแค่การโปรโมตตัวเองใช่ไหมคะ
มีนัยยะสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ในยุคที่คนฟังเพลงผ่านแอป การสร้างความผูกพันมันอาจจะยากขึ้น แต่การที่คุณมนแคนพาตัวเองออกไปพบปะผู้คน มันคือกลยุทธ์ในการสร้างประสบการณ์ร่วมกับแฟนเพลง
อ๋อ ทำให้แฟนเพลงรู้สึกใกล้ชิดมากขึ้น
ใช่ครับ มันทำให้เขารักษาฐานแฟนเพลงเดิมได้อย่างเหนียวแน่น และในขณะเดียวกันก็เปิดประตูต้อนรับกลุ่มผู้ฟังรุ่นใหม่ๆ ให้ได้มาสัมผัสตัวตนจริง ๆ ของเขา
ทำให้แบรนด์มนแคนแก่นคูนมีชีวิตและจับต้องได้
ถูกต้องครับ ไม่ใช่แค่เสียงที่ลอยมาจากลำโพง
เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่าแค่ศิลปินกับแฟนเพลงนะคะ ความสำเร็จขนาดนี้ก็ต้องมีเครื่องยืนยันอย่างรางวัลต่างๆ ใช่ไหมคะ ซึ่งลิสต์รางวัลของเขานี่ยาวมากเลย
ครับ มันบอกเล่าเรื่องราวการเติบโตที่สมบูรณ์แบบมากนะ ถ้าเราดูรางวัลแรก ๆ อย่างรางวัลมาลัยทองปี 2006
สาขานักร้องลูกทุ่งชายหน้าใหม่ยอดนิยม
นี่คือการประกาศว่า ผมมาแล้ว เป็นการแจ้งเกิดที่ได้รับการยอมรับจากคนในวงการครับ
จากนั้นก็เป็นยุคของเพลงฮิตที่กวาดรางวัลตามมา ทั้ง Siam Dara Stars Awards จากเพลงไอ้บอแม่นเขา หรือ Dara Daily The Great Awards จากคำว่าฮักกันมันเหี่ยถิ่มใส
ใช่ครับ นั่นคือช่วงที่ผลงานของเขาทำงานอย่างหนัก สร้างความนิยมในวงกว้าง แต่ที่สำคัญคือเขาไม่ได้มีแค่รางวัลด้านความนิยม
ยังมีรางวัลด้านคุณภาพด้วย
ครับ รางวัลเพชรในเพลงที่มอบให้ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น เขาได้ถึง 2 ครั้งเลยนะ ปี 2021 กับ 2023 นี่คือเครื่องยืนยันว่าบทเพลงของเขามีคุณค่าทางวรรณศิลป์ด้วย
และสุดท้ายที่คิดว่ามันคือบทสรุปที่สวยงามที่สุด คือรางวัลจากเวทีคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดปี 2022 ที่เขาได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน
อือหือ
มันเหมือนการเดินทางที่ครบวงจรเลยนะคะ จากนักร้องหน้าใหม่ยอดนิยม สู่การเป็นขวัญใจมหาชนที่คนทั้งประเทศรักจริง ๆ
ภาพรวมของรางวัลมันยืนยันสถานะของเขาได้ชัดเจนเลยครับว่า เขาไม่ใช่แค่ศิลปินกระแสที่มาแล้วก็ไป แต่เขาคือศิลปินคุณภาพที่มหาชนรัก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ไปถึงได้ยากมาก
ถ้าให้สรุปการเดินทางทั้งหมดของมนแคนแก่นคูนเท่าที่เราได้เจาะลึกกันมา มันคือมหากาพย์ของความมุมานะอย่างแท้จริงเลยนะคะ
ครับผม
จากเด็กชายที่ซึมซับเสียงลำจากพ่อ สู่การเป็นพรเพชร มานพและในที่สุดก็ค้นพบตัวเองในชื่อมนแคนแก่นคูน มันคือเรื่องราวที่ไม่เคยยอมแพ้จริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ และผมอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนให้เราได้คิดกันต่อนะครับ ในยุคที่วงการเพลงเปลี่ยนแปลงเร็วมาก มีศิลปินหน้าใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ เกิดขึ้นแล้วก็หายไปเร็วมาก
แต่การที่ผู้ชายคนนี้มนแคนแก่นคูนยังคงยืนหยัดอยู่แถวหน้า และได้รับความนิยมต่อเนื่องมานานกว่า 2 ทศวรรษ มันอาจจะเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดแล้วหรือเปล่าครับว่า
ว่าอะไรคะ
ว่าท้ายที่สุดแล้ว ความจริงใจและเรื่องราวที่สัมผัสได้ในบทเพลงนั้น มันทรงพลังและยั่งยืนกว่าเทรนด์หรือกระแสใด ๆ ที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป จริงหรือไม่